วันนี้เราจะมาวางระบบสุขาภิบาลนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราก็มาดูแบบก่อนนะครับ ว่าแบบห้องน้ำห้องครัวมีระบบยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือจะต้องวัดก่อนนะครับ วัดก่อนว่าเข้ามาตรงที่โถส้วมเนี่ยยาวเท่าไหร่ ก็ mark ไว้ว่าเออตรงนี้คือจุดที่วางโถส้วมนะ ต่อไปก็ขุดร่องที่จะวางท่อนะครับพอขุดร่องท่อน้ำเสร็จนะครับ ก็ทำการวัดท่อนะครับ ว่ายาวเท่าไหร่ก็ตัดตามความยาวที่วัด เสร็จแล้วก็ตัดเลยนะครับ ตัดเสร็จนะครับ ก็ทำการใส่ท่อตามแบบนะครับ วางท่อเสร็จก็ปิดให้เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ปิดเนี่ยอาจจะมีพวกเศษปูนเศษหินเศษทรายมันหล่นลงไปทำให้ท่อตัดได้นะครับ ต่อไปก็คือขุดหลุมบ่อเกรอะแล้วก็บ่อซึมด้วยนะครับ พอวางท่อเสร็จนะครับ ก็จะเจาะรูท่อแล้วก็ใส่ท่อจากส้วมจากในห้องน้ำนะครับ เข้ามาที่บ่อเกรอะแล้วก็บ่อซึมนะครับ วางท่อน้ำทิ้งในห้องน้ำออกมาข้างหลังบ้าน อ่าหลังจากที่วางระบบเสร็จนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็น ท่อส้วมนะครับของห้องน้ำห้องนี้ ตัวนี้ก็เป็นท่อส้วมของห้องน้ำห้องห้องนี้นะครับ อันนี้คือ ท่อน้ำทิ้งจากอ่างล้างมือนะครับ ก็จะมาตรงนี้แล้วก็ ทิ้งตรงนี้ไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นท่อน้ำทิ้งจากการอาบน้ำตรงนี้นะครับ ก็จะลงตรงน้ำทิ้งนี้แล้วก็มารวมกับอ่างล้างมือแล้วก็ไปหลังบ้านนะครับ ขนาดของท่อตรงนี้นะครับสองนิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็สี่นิ้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ต้องมีท่อระบายอากาศด้วยนะครับ ถ้าบ้านใครที่ไม่มีตัวท่อระบายอากาศตัวนี้เวลาเราลาดน้ำส้วมเนี่ยมันจะมีบุ๋ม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 ออกมานะครับ หลังจากที่วางท่อพวกนี้เสร็จนะครับ ก็ทำการถมนะครับ เวลาถมเนี่ยต้องดูให้ดีๆนิดนึงนะครับ อย่าให้มันหักมันงอ หลังจากที่ถมบ่อเสร็จแล้วก็ถมพื้นห้องน้ำเสร็จนะครับ ก็ ต้องรอให้ช่างเข้ามาหล่อเสาขึ้นเสาเสร็จเทพื้นเสร็จก่อผนังเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาวางระบบท่อนะครับ ซึ่งระบบท่อพวกนี้ใครจะวางก่อนที่จะเทพื้นก็ได้นะครับ ถ้าเป็นบ้านที่ยกสูงขึ้นมาหน่อยนะ ข้างล่างบ้านก็จะมีพื้นที่ก็อาจจะ วางระบบไว้ข้างล่างได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าแบบบ้านเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าตัวบ้านนี่คือตัวพื้นบ้านมันติดดินเลยนะครับ ช่างก็จะเอาตัวท่อเนี่ยขึ้นมาอยู่บนพื้นปูนนะครับ หลังจากที่เทพื้นเสร็จนะครับ เนี่ยอันนี้คืออีกห้องหนึ่งนะครับอ่าหลังจากวางท่อนี้เสร็จนะครับ ก็คือช่างเขาก็จะรอปูกระเบื้องให้เสร็จก่อนนะครับ ทั้งกระเบื้องผนังแล้วก็กระเบื้องพื้นนะครับ ปูให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วก็ ก็ทำการติดตั้งชักโครกนะครับ แล้วก็ติดตั้งพวกสายยางฉีดก้น สายอ่างล้างมืออะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก๊อกน้ำเอยฝักบัวเอยอะไรพวกนี้นะครับ ก็ขั้นตอนการติดตั้งก็เป็นเทคนิคของช่างแต่ละคนนะครับ ผมก็จะไม่พูดถึงรายละเอียดอะไรมากนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้อสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยต้องเช็คให้ดีๆนะครับหนึ่งนะครับก็คือการวางท่อเนี่ยระยะต่างๆนะครับต้องแม่นยำเหมือนในแบบเลยนะครับเพราะว่าเวลาช่างวางระบบท่อน้ำทิ้ง ระบบท่อส้วมอะไรต่างๆเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เทพื้นกลบเข้าไปแล้วมันจะแก้ยากนะครับ อย่างท่อที่เป็นท่อชักโครกเนี่ยสมมติว่าห่างสามสิบห้าเซนนะครับ ต้องสามสิบห้าเซนเป๊ะนะครับถ้าห่างมาสี่สิบเซนเนี่ย ตัวผนังกับตัวโถมันจะห่างสิบเซนเลยนะครับพอสิบเซนปั๊บเนี่ยมันจะทำให้ดูไม่สวยทันทีแล้วมันก็จะกินพื้นที่ข้างนอกอีกนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือตามมาตรฐานนะครับต้องใส่ข้องอสี่สิบห้าองศานะครับ เราต้องใส่สองข้อให้ต่อกันนะครับไม่งั้นนะครับโอกาสที่ท่อตันเนี่ยมันจะมีเยอะนะครับ ข้อที่สามนะครับท่อน้ำทิ้งกับท่อล้างจานนะครับให้แยกกันนะครับเพราะอย่างผมบอกเมื่อกี้คือท่ออ่างล้างจานเนี่ย มันจะมีไขมันเยอะนะครับไขมันเนี่ยเวลาออกไปนอกบ้านก็ต้องมีบ่อพักไขมันไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยปล่อยไปตามท่อสาธารณะนะครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือต้องถ่ายรูปแบบของท่อต่างๆเนี่ยต้องถ่ายเก็บไว้นะครับเผื่อว่าเกิดท่อมันหลุดท่อมันแตกนะครับเราจะได้มาแก้ไขได้นะครับว่ามันหลุดตรงไหนอยู่ลึกแค่ไหนมันอยู่ห่างจากผนังเท่าไหร่เวลาเจาะจะได้เจาะได้ตรงๆแม่นยำนะครับ จะได้ซ่อมได้ถูกจุดนะครับ อ่าต่อไปนะครับความลาดชันของท่อต่างๆนะครับเวลาช่างเขาติดตั้งเราต้องดูนะครับว่าเออมัน slope จริงไหมนะครับก็คือต้อง slope ในสัดส่วนหนึ่งต่อสองร้อยนะครับก็คือทุกๆสองเมตรเนี่ยมันจะต้องต่ำลงหนึ่งเซนนะครับหรือต่ำลง สองถึงสาม เซนก็ได้นะครับยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับอย่าระดับเดียวกันนะไม่งั้นน้ำมันจะไม่ไหลนะครับ โอเคเรื่องต่อไปก็คือท่ออากาศนะครับถ้าไม่มีท่ออากาศเนี่ยเวลาเราลาดน้ำเรากดน้ำชักโครกปั๊บเนี่ยมันจะมีเสียงบุ้ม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 นะครับ พออากาศในท่อส้วมมันไม่มีที่ไปมันก็จะ ดันตัวออกจากโถส้วมเลยนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับระบบสุขาภิบาลท่อน้ำทิ้งต่างๆนะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พบกับคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ